สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ผมก็จะพาท่านไปรู้จักกับ
หลวงพ่อทองสุข ลัทธเมโธ แห่งวัดหนองค้อ อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง หลวงพ่อทองสุขท่านเป็นศิษย์หลวงปู่แก้วเกสาโร พระผู้ทรงพุทธาคม แห่งวัดหนองพวา ผู้คนเริ่มรู้จักท่านเมื่อครั้งพิธีปลุกเสกสีผึ้งพลาย แม่ส้ม ที่วัดละหารไร่เมื่อครั้งหลวงพ่อทองสุขนั่งอธิษฐานจิต ปลุกเสก ในขณะที่นั่งอยู่นั้นได้เกิดปรากฏการณ์น้ำมนต์เดือด และสายสิญจน์ที่ท่านปลุกเสกอยู่นั้นไม่ไหม้ไฟ ปรากฏการณ์นี้ทำให้หลายคนถึงกับตกตะลึงว่า เกจิรูปนี้คือใคร มาจากไหน และหลานคิดว่าลูกศิษย์หลวงปู่ทิม หลวงปู่แก้วมีหลวงพ่อศิลป์ หลวงพ่อสาครเท่านั้นหรือ แล้วหลวงพ่อทองสุขท่านมาจากไหน ต้องบอกเลยว่า ลูกศิษย์หลวงปู่ทิม หลวงปู่แก้ว ไม่ได้มีเพียงหลวงพ่อศิลป์ หลวงพ่อสาครเท่านั้น หลวงปู่ทิมท่านยังมีลูกศิษย์อีกหลายท่านหลายรูปที่เรายังไม่รู้จัก ทั้งที่มีชีวิตอยู่และมรณภาพไปแล้ว เช่นหลวงปู่ทวนวัดเขาคีรีน้อย หลวงปู่ทิมรับเป็นศิษย์เมื่อครั้งจำพรรษา ที่วัดนามะตูม อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี หลวงพ่อบาง วัดหนองกาน้ำ หลวงพ่อทวน วัดแม่น้ำคู อำเภอปลวกแดง หลวงปู่เย็นวัดหัวชวด ที่กล่าวมาก็เป็นที่รู้จักกันบ้าง และมีบางรูปหลายท่านไม่รู้จักเลย หลวงพ่อทองสุข รัฐเมโท วัดหนองค้อ ถือว่าเป็นศิษย์หลวงปู่ทิม หลวงปู่แก้ว ที่คนรู้จักน้อยมาก เพราะท่านรักความสงบเรียบง่าย สมถะ เก็บตัวเงียบ ไม่ค่อยได้เปิดเผยตัวเอง ท่านไม่ชอบความวุ่นวาย และอยู่แบบนี้เรื่อยมา หลวงพ่อทองสุขท่านมีนามเดิมว่านายทองสุข นามสกุลขอบอารัน เกิดเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ขึ้นสองค่ำเดือนเจ็ดปีชวด ท่านเป็นบุตรของโยมพ่ออ่ำและโยมแม่อวบ บ้านเกิด หนองคอกหมู หมู่ที่สาม ตำบลตาขัน อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง เป็นหมู่บ้านใกล้บ้านค่าย มีหลวงพ่อวงอดีตเจ้าอาวาสวัดหนองค้อ หลวงพ่อจะตามโยมบิดาและมารดาไปทำบุญที่วัด บ้านค่ายอยู่เป็นประจำ และได้เห็นจริยวัตรอันงดงาม เห็นการปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ของพระภิกษุสงฆ์ ทำให้ท่านเกิดความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา หลวงปู่สุขท่านมีนิสัยรักความสงบ ชอบศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับธรรมะ ประกอบกับมีอุปนิสัยสมถะรักสันโดษ และท่านยังชอบเรียนรู้สิ่งต่างๆทางตำรา เช่นว่านยาสมุนไพร และเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับตั้งแต่สมัยท่านอายุยังไม่ครบบวช จึงไม่แปลกที่ท่านมีความรู้เรื่องราวต่างๆมากมาย ครั้นเมื่ออายุครบ ยี่สิบเอ็ด ปี อายุครบบวช ท่านได้ให้โยมบิดามารดา พาไปฝากวัดและอุปสมบทเมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อย โดยมีหลวงพ่อรัตน์วัดหนองกระบอกเป็นพระอุปัชฌาย์ พระสวัสดิ์กิตะวันโน วัดกระบอกขึ้นพึ่งเป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอธิการสร้อยธีระธรรมโม วัดหวายคลอง เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่าลัทธเมโธ หลังจากอุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์แล้ว ท่านได้กลับไปจำพรรษาที่วัดหนองพวา สลับไปปฏิบัติกับพระอุปัชฌาย์ของท่านคือหลวงพ่อรัตน์ที่วัดหนองกระบอก ท่านได้เรียนรู้สรรพวิชาต่างๆกับหลวงพ่อรัตน์ ไม่ว่าจะธรรมบาลี ฝึกหัดเรียน อักขระตัวธรรม หัดท่องบทสวดมนต์ และพระคาถาต่างๆ ซึ่งเป็นพื้นฐาน หลวงพ่อทองสุขท่านมีไหวพริบดี สามารถเรียนรู้วิชาต่างๆได้อย่างรวดเร็ว อุปนิสัยของท่าน ท่านเป็นผู้ที่อ่อนน้อมถ่อมตน ไม่โอ้อวดสมถะอยู่อย่างเรียบง่าย และหมั่นฝึกฝนตนเองอยู่เสมอ ระหว่างที่ท่านไปไปมามา ระหว่างหนองพะวา และวัดหนองกระบอก ท่านได้ฝึกวิปัสสนากรรมฐาน นั่งสมาธิภาวนาอยู่ตลอดเวลา และได้เรียนวิชาต่างๆจากหลวงปู่แก้วเกสาโร ไม่ว่าจะเป็นวิชาตั้งธาตุสี่ นะมะพะทะ ดินน้ำลมไฟ ซึ่งเป็นพื้นฐานผู้ที่จะเรียนกสิณต่างๆ นอกจากนี้ยังได้เรียนวิชาจากหลวงปู่แก้ว ไม่ว่าจะเป็นวิชาสักยันต์ ว่านยา ดูฤกษ์ยาม การเขียนอักขระเลขยันต์ ยันอิติปิโสแปดทิศ หลวงปู่แก้วจะให้ท่านท่องพระคาถาไปด้วยในขณะที่เขียนยันต์ เพื่อให้เกิดสมาธิความเข้มขลัง หลวงปู่แก้วท่านเห็นว่าผ่านแล้ว ท่านจึงสอนยันอื่นต่อไป หลวงปู่แก้วท่านเคร่งมาก หากยังไม่ชำนาญ ถ้าจะท่านจะยังไม่สอนต่อ เมื่อมีความชำนาญแล้วหลวงปู่แก้วจึงเริ่มให้ท่านหัดสักยันต์ เช่นยันอิติปิโสแปดทิศ ยันพุทธเจ้าห้าพระองค์ ยันหนุมาน ยันสาม เมื่อหลวงปู่แก้วยอมรับท่านเป็นศิษย์อย่างสมบูรณ์แล้ว หลังจากนั้นหลวงพ่อทองสุขก็เริ่มสักให้ญาติโยมแทนหลวงปู่แก้ว ซึ่งในการสักแต่ละครั้งต้องดูฤกษ์ยามอันเป็นมงคลที่สุด แล้วค่อยทำการสักยันต์ ในสมัยนั้นจะมีการสักอยู่สองแบบคือสักหมึกและสักน้ำมันว่าน เมื่อสักเสร็จแล้วหลวงปู่แก้วท่านก็จะมาบรรจุคาถาอาคมให้เป็นอันเสร็จพิธี หลวงพ่อทองสุขท่านอยู่จำพรรษาที่วัดหนองพวาถึงห้าพรรษา ก่อนที่จะเดินทางไปที่วัดหวายกอง และอยู่จำพรรษาหนึ่งพรรษา หลังจากออกพรรษาหลวงพ่อทองสุขได้เดินทางด้วยเท้า ไปที่พักสงฆ์ดอนจันทร์วัดดอนจันทร์เดิมในสมัยโบราณ ชาวบ้านเรียกว่าวัดเนินจันทร์ เพราะเป็นเนินเตี้ยๆ สภาพพื้นที่เป็นดินทรายละเอียด และมีไม้จันหอมต้นใหญ่อยู่บริเวณที่สร้างวัด ชาวบ้านจึงเรียกกันว่าวัดเนิน สมัยก่อนนั้นถนนหนทางก็ไม่สะดวกสบายเหมือนสมัยนี้ เมื่อเห็นความลำบาก จึงตกลงกันสร้างวัด ในระยะเริ่มแรกสร้างเป็นกุฏิหลังเล็กๆขึ้นหลังหนึ่ง พอเป็นที่พักของพระภิกษุสงฆ์ และได้อาราธนาพระภิกษุมาจากวัดต่างๆ รวมทั้งหมดเจ็ดรูป เมื่อเป็นวัดถูกต้องตามระเบียบของทางการแล้ว ท่านก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสรูปแรก เมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ในระหว่างที่หลวงพ่อทองสุขท่านจำพรรษาที่วัดดอนจันทร์ ท่านก็ได้ไปศึกษาเล่าเรียนวิชาจากหลวงปู่ทิม พร้อมกับไปศึกษากับหลวงปู่แก้วอีกด้วย เพราะหลวงปู่แก้วท่านมาที่วัดละหารไร่อยู่เป็นประจำ วิชาที่เรียนจากหลวงปู่ทิมก็คือการทำน้ำมนต์ ตำราการปลุกเสกอักขระเลขยันต์วิชาแพทย์แผนโบราณ สมุนไพรและว่านยา หากท่านติดขัดเรื่องไหนท่านก็จะไปถามหลวงปู่ทิม บางครั้งหลวงปู่ทิมก็จะบอกให้ท่านไปหาหลวงปู่แก้ว เพื่อให้หลวงปู่แก้วสอนให้ ดังนั้นหลวงพ่อทองสุขท่านจะได้เรียนวิชาจากหลวงปู่แก้วมากกว่าหลวงปู่ทิม ส่วนหลวงพ่อสาครวัดหนองกลับท่านก็ไปมาที่วัดละหารไร่อยู่เป็นประจำ เพื่อมาศึกษาเล่าเรียนเวทมนต์คาถาตำราต่างๆจากหลวงปู่ทิม นอกจากนี้ท่านยังได้พบกับพระเกจิอีกหลายท่านเช่น หลวงพ่อศิลป์วัดละหารใหญ่ ได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนความรู้กันอยู่เสมอ หลวงพ่อทองสุขท่านเคยติดตามหลวงปู่แก้วอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าหลวงปู่แก้วจะเดินทางไปไหน เช่นเมื่อครั้งหลวงปู่ทิมและหลวงปู่แก้ว ไปจำพรรษาอยู่ที่วัดแม่น้ำคูท่านก็ได้ติดตามไป หลวงพ่อทองสุขท่านมีความจำดีมากในเขตบ้านค่าย จะรู้จักท่านดีเพราะท่านเป็นพระคู่สวดปาฏิโมกข์ ในสมัยนั้นเส้นทางสัญจรยังลำบาก จะเดินทางไปไหนต้องใช้เวลานานมาก บางครั้งต้องค้างคืนที่วัด ประสบการณ์ด้านวัตถุมงคลของหลวงพ่อทองสุขนั้นมีมากมาย ทั้งด้านเมตตาแคล้วคลาดและคงกระพันชาตรี ชาวบ้านในพื้นที่อำเภอบ้านค่ายต่างรู้จักท่าน ลูกศิษย์ท่านมีมากมาย และยังเป็นครูอาจารย์ของหลายพระเกจิ เช่นหลวงพ่อรัตวัดป่าหวาย หลวงพ่อนบวราโพ สำนักปฏิบัติธรรมสวนขนุน ซึ่งได้เล่าเรียนวิชาจากหลวงพ่อทองสุข ล้วนแต่มีประสบการณ์วัตถุมงคลของท่านนั้น เริ่มสร้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เมื่อครั้งท่านยังจำพรรษาที่วัดดอนจันทร์ ท่านได้จัดสร้างพระสมเด็จเนื้อกระยาศาสตร์รุ่นแรก ท่านกดพิมพ์ด้วยมือท่านเองทีละองค์ และสร้างจำนวนน้อย ท่านได้แจกลูกศิษย์ชาวดอนจันทร์ไว้บูชาติดตัว สมัยก่อนคนในพื้นที่ศรัทธาท่านมาก และลูกศิษย์ท่านมีหลายกลุ่ม ทั้งวัยรุ่นและโดยนิสัยของวัยรุ่น ก็มีความคึกคะนองเป็นปกติ เมื่อมีงานวัดก็ไปเที่ยว และเกิดการทะเลาะวิวาทเป็นประจำ เมื่อเกิดเรื่องก็มีการยิงต่อสู้ระหว่างวัยรุ่นดอนจันและวัยรุ่นเจ้าถิ่น วัยรุ่นดอนจันนั้นพกพระสมเด็จของหลวงพ่อทองสุข เมื่อวัยรุ่นเจ้าถิ่นชักปืนยิงสามนัด แต่กระสุนไม่ออกทำให้วัยรุ่นเจ้าถิ่นตกใจ จึงถึงกับวิ่งหนีไปตั้งหลักในหมู่บ้าน และสืบทราบว่าคู่อริที่ยิงนั้นเป็นชาวหนองละลอก ต่อมาต้นปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด หลวงพ่อทองสุขท่านก็ไปมาระหว่างวัดดอนจันและวัดละหารไร่ ท่านได้มีโอกาสเรียนรู้วิชาเพิ่มเติมจากหลวงปู่ทิม ท่านได้เดินทางไปพร้อมลุงเนาในช่วงกลางคืนทุกวัน ไม่แปลกใจที่วัตถุมงคลจึงมีพุทธคุณครบทุกด้าน ทั้งเมตตาและแคล้วคลาด และท่านยังได้ติดตามหลวงปู่แก้วไปอยู่ที่วัดแม่น้ำคูเมื่อครั้งหลวงปู่แก้วปลุกเสกเหรียญปิดตา หลวงพ่อทองสุขท่านก็อยู่ในพิธีด้วย ท่านจึงเป็นเกจิอีกรูปหนึ่งที่วัตถุมงคลด้านคงกระพันชาตรี หลวงพ่อทองสุขท่านไม่ชอบถ่ายรูป จึงไม่ค่อยมีรูปท่าน เพราะท่านมีนิสัยรักสันโดษ และชอบศึกษาหาความรู้อยู่เป็นประจำ ยิ่งได้ใกล้ชิดครูอาจารย์อย่างหลวงปู่แก้วเกสาโร ท่านจึงได้รับการถ่ายทอดวิชาทั้งหมดที่มีให้ ท่านเป็นศิษย์ที่หลวงปู่แก้วไว้ใจในทุกเรื่อง และหลวงพ่อนาควัดหนองพวา ผู้เป็นศิษย์น้อง หากทางวัดหนองพวาจัดสร้างวัตถุมงคล เกจิที่ขาดไม่ได้ก็คือหลวงพ่อทองสุข ที่หลวงพ่อนาคยังต้องนิมนต์ท่านมานั่งปกอธิษฐานจิต เพราะว่าด้วยวิชาอาคมหลวงพ่อทองสุขท่านเก่งทุกด้าน เรื่องราวศักดิ์สิทธิ์ของท่านไม่ใช่แค่วัตถุมงคลของท่าน น้ำมนต์ของท่านก็ศักดิ์สิทธิ์ไม่แพ้กัน เมื่อครั้งท่านได้มาที่หนองค้อเริ่มจัดตั้งสำนักสงฆ์ ชาวบ้านมีอาการเจ็บป่วยโดยไม่รู้สาเหตุสามวันดีสี่วันไข้ ท่านได้ไปเอาขันน้ำมนต์มาพรมให้ อาการผิดปกติก็เริ่มดีขึ้น ในช่วงที่ท่านมาอยู่ที่วัดหนองค้อท่านก็เริ่มจัดสร้างวัตถุมงคลหลายรุ่น เช่นพระผงสมเด็จพระผงสมเด็จปรกโพและเครื่องรางเช่นตะกรุดเป็นต้น ชาวบ้านในพื้นที่ต่างพากันบูชาวัตถุมงคลของท่านเป็นจำนวนมาก และมีประสบการณ์อย่างเช่นคุณอ้น ชาวบ้านหนองค้อ มีอาชีพขับรถส่งของต่างจังหวัดอยู่เป็นประจำ วันหนึ่งได้เดินทางไปส่งสินค้าที่จังหวัดจันทบุรีพร้อมเพื่อนอีกสามคน อีกคนชื่องา ปัจจุบันบวชเป็นพระภิกษุที่วัดหนองค้อ ในขณะเดินทางเกิดฝนตกหนัก ทำให้มองไม่เห็นถนน ทำให้เกิดอุบัติเหตุรถพลิกคว่ำลงข้างทาง ทำให้รถพังเสียหายเป็นอย่างมาก ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ต่างคิดว่า คนที่อยู่ในรถตายกันหมดแต่พอสักพัก ทั้งสามคนก็ออกจากรถไม่มีใครได้รับบาดเจ็บเลยแม้แต่น้อย เป็นที่อัศจรรย์ใจแก่ผู้ที่พบเห็นเหตุการณ์ และมีอีกหนึ่งเหตุการณ์ ป้าคอนลูกศิษย์หลวงพ่อทองสุข ได้ขับรถไปทำธุระได้เกิดอุบัติเหตุรถยนต์เสียหลักลงข้างทาง แต่ไม่ได้รับอันตรายใดๆเลย ในรถของป้าคอนมีพระผงรูปเหมือนหลวงพ่อทองสุข และเหรียญฝังพัทธสีมาติดตัวอยู่ นอกจากนี้ ชาวบ้านส่วนมาก มีอาชีพทำสวนมักจะถูกงูกัดอยู่เป็นประจำ หลวงพ่อทองสุขจึงได้จัดสร้างพระผงสมเด็จปกโพ เนื้อว่านผสมว่านกันงู เมื่อชาวบ้านนำไปบูชาติดตัวก็ไม่มีใครโดนงูกัดอีกเลย ทำให้วัตถุมงคลของท่านยิ่งหายากยิ่งขึ้น ในการสร้างวัตถุมงคลของท่านท่านจะเน้นเรื่องมวลสารมาก เพราะมวลสารทุกอย่างล้วนมีพลังพุทธคุณอยู่ในตัวอยู่แล้ว ท่านจึงพยายามหามวลสารมาให้ครบตามตำราที่ท่านได้เรียนมา นอกจากนี้สีผึ้งของท่าน ลูกศิษย์หลายคนได้นำไปบูชา เพราะหลายคนมีอาชีพค้าขายก็ทำให้ค้าง่ายขายคล่อง สำหรับตอนนี้ต้องขอยุติแต่เพียงเท่านี้กรุณากดไลค์กดแชร์กดติด